มังกรเข้าสู่ดินแดนสุปีศาจไม่มีคำอธิบายถึงปีศาจโลกนอกโลกใน คือปีศาจที่อยู่ในมังกรมังกรไฟมังกรได้ ยา ฉันจะระเบิดลูกพวกนี้ให้กระจาย
จะฆ่ามันด้วยคำว่าประหารกาย
ให้มัน ท่วม กระจายความรักที่มีให้เธอก็คงเป็นได้แค่คำว่าอสุรกาย ย่า ย่อ จ้า Dragon Fire ฮะ อะไรนะ แกจะไปไม่ได้นะ ก็ผมจะไปอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมนอนละ เออ เช้าแล้วเหรอลุง มันก็เช้าตลอดเมืองนี้ไม่มีความว่ามืด อ๋อครับลุง เออ ให้ลุงผมขอซื้อขนมนี่อะไรเสียงอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ขนมนะของเล่น
ว้าเฮ้ย อะไรอ่ะ ของเล่นไง เฮ้ย นี่ เดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนชุด ฉันว่าฉันจะไปหาสมบัติ สมบัติเหรอ โอเค โอเค เจอกัน ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า ลุงผมเปลี่ยนชุดกันนะ เออ ลุงไม่มองหรอก โอเคครับ ชุบฮึบโอเค เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว ลุงผมออกไปก่อนนะ โอเค ปลอดภัยนะ ครับ เจ้าเทพปะ โอเคครับ เฮ้ย เจ้าลา ขอเชือกหน่อย โอเค ปาเจ้าเทพ ครับ เฮ้ย นาย ฮะ ฉันจะมาเอาม้าน่ะ อ๋อ โอเค ไปกัน ได้ ออกมาแล้ว โอเค ตามฉันมานะ โอเค โอเค นั่นไง อะไรเนี่ย เป็นไงบ้าง เอาแล้วนะ เป็นไงบ้างอะ เทพไหม ก็ดีนะ โอ้โห เดี๋ยวฉันค่อยมาทีหลังแล้วกัน กลับบ้านก่อน ไปนอน นอนอีกแล้ว ฮะ อาเจ้าล่ะ เอาเชือก ไป นี่ เดี๋ยวไปนอนดีกว่า เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย ลุงเทพซื้อให้ผมเหรอ ใช่แล้ว ก็แกอยากได้ไม่ใช่เหรอ มังกรอะ ก็ใช่ไงครับ เฮ้ย โคตรเท่อะ ไอพี่โกเลม โอ้โห
ฉันชื่อโรบอท ฉันชื่อโรบอท เรียกดีดี
ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมนอนก่อนนะครับลุง ได้ พรุ่งนี้เจอกันนะ ครับ ตื่นแล้วเหรอ ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะออกไปละ ไอ้ ไปดูนั่นกันไหม ดูอะไรเหรอ สมบัตินั่นไง ไปดูกันไหม ได้ดิ เตรียมมาไว้เลย ได้ หรือจะขี่รถไป รถของลุงบิดแกอะ เอาขี่ มี ลุงบิด ขอยืมรถ ลุงบิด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  เพลงผมฮิตเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ปะ ไปขอยืมลุงบิดดิ โอเค ลุงปีดขอยืมรถหน่อยนะ โอเค โอเค มายัง กำลังเดินมา นี่ทำไมเมืองนี้รู้สึกมันสร้างเร็วๆ ก็คนงานที่นี่มันขยันไง แบบ แล้วก็ เฮ้ย อย่าจ้องบ่อย ทำไมอะ นั่นมันคือปราสาทของเจ้าหญิงและกษัตริย์เลยนะ มองบ่อยแบบนั้นระวังนะ ทำไมอะ ก็โดนประหารเรา ฮะ เออช่างมันเถอะ ปะ ใครขับ เอาแล้วใครจะขับอ่ะ ฉันขับให้ ไม่รู้ว่าแกจะขี่มันได้หรือเปล่า ฉันดูก่อน ฉันขี่ไม่ได้ มันขี่ได้คนเดียว เอาละ งั้นไปขี่ม้ากันเถอะ เออ ไป ลุงเพชรครับ สวัสดีครับ สวัสดีหลาน เสียงลุงเปลี่ยนไปนะเนี่ย ฝนตกแล้ว เดี๋ยวขี่ม้าขึ้นไปก่อน โอเค ฝนหยุดละ ขึ้นมาก่อน เจ้าละ ขอหน่อย รอบนี้ฉันจะไปบุกแบบจริงจังละ เดินทางปลอดภัยนะครับเจ้านาย โอเค เจ้าลาแล้วเจอกัน ขอโทษนะ แฟนเจ้าเทพ เจ้าท้อง ขอโทษนะ ฉันไปละ เฮ้ย นาย ฮะ ฉันเอาม้าไปก่อน โอเคปะ โอเค ออกมา ออกมา ได้ ม้านายก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ย ดูแล้วอะครับน้องๆ ไปก่อนเลย โอเค ว้าว ครั้งนี้ฉันต้องไปดูใกล้ๆชิดๆ ว้าว นี่สินะสงครามทหาร
แต่มันมีแบบต่อสู้แบบนี้ด้วยเหรอ ใช่สิ มันมีการต่อสู้ด้วย มันเป็นประวัติอีกประวัติหนึ่ง มันเป็นอีกมิติหนึ่ง หัวหน้าจะมีหัวสีดำ เพราะว่าโดนเผาไง เอาแล้วฝั่งนี้หัวหน้าหายไปไหนล่ะครับ เฮ้ย มันเป็นซอมบี้นี่ลืม คือมันจะมีคนอยู่สองคนอะ ก็จะมีหัวดำคือคน เพราะว่าโดนระเบิด อ๋อ โอเคครับ นี่บ้านต้นไม้สินะ อ๋อ นั่นบ้านดีเจอะ เห็นเขาแบบเพชรผมวิบวับวิบวับแผ่นเกมวิบวับอยู่นั่นแหละ ยิงกลัวรัวกระสุนอะไรนี่แหละ แตกกระจายอ่ะ เคยฟังไหม
อย่าอย่าอย่า ยิงปืนทุกสงครามมากมายยังรออยู่เราต้องปกป้องผู้คนมากมายมายมากยิงสกัดเข้าไปรัวๆเราต้องปกป้องผู้คนมากมายไอ้พวกที่มันชั่ว เอามันให้แตกกระจายอย่า กงจักรไม่ใช่ดอกบัวเราต้องสังเกตไม่งั้นวอดไม้ อาขานคือรัวชาติที่ต้องไม่พลาดสู้ไปถ้าพลาดดีกว่าดีจับเอาไปเป็นทาส เยอะ ศักดิ์ศรีมันอยู่ที่ใจไม่ใช่ร่างกายถึงแม้รู้จะต้องตายแต่ก็ทำมันเพราะมันท้าทายสงครามทหาร
เฮ้ยช่างมันเถอะ
โอ้เพิ่งออกจะมา
แล้ว หัวดำอีกหัวนึงเหรอครับ เฮ้ย ตรงนั้นหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวไปดูกันครับ เลือดเต็มเลย โอ้ ช้า ช้า โอ้คุณใจ ทอง อันนี้อะไรอะ ลองหยิบดูไหม เดี๋ยวผมลองหยิบดู อะไรเนี่ย ไม่เห็นได้ดาบเลย เดี๋ยวแกก็ได้ เดี๋ยวคอยดู ผมยกดาบได้แล้วนะ เนี่ยดาบ ผมได้ดาบนี้จริงเหรอ อ๋อ โอ้โห เอฟเฟกต์สุดอลังการงานสร้าง ใช่ครับ เฮ้ย นั่นอะไรอะ เฮ้ย เจ้าเต่า จะมืดแล้วนะ เฮ้ย คุณครับ ฮะ ว่าไง มีที่ขุดไหมครับ มีอยู่ มีอยู่ เอาที่ขุดแหละ ทองหรือเหล็กก็ได้ นี่ เพชร เพชรวิบวับวิบวับ จะให้ผมดีๆก็ไม่ได้นะ เอฟเฟกต์อะไรอีกเนี่ย มาครับ กลับบ้านเถอะ มาคุณ โอเค เจ้าเทพปะ โอเคครับ นาย คุณตามมานะ อ๋อ มืด ขี่กลับกลับ ขี่กลับกลับ ดาวโคตรเท่ ฉันยังงงอยู่ว่า เฮ้ย เขาบอกว่าไม่มีใครยกได้ ทำไมฉันยกได้ เออ ช่างมันเถอะ ลุงผมกลับมาแล้ว ชึบ เจ้าละ ครับ แกยังพูดได้ แกพูดได้ด้วยเหรอ ใช่ครับ ฉันไปนอนละ <sighs> จะบอกลุงดีไหมนะ เฮ้เพื่อน ฮะ อันนี้แบบหล่อเท่มากเลยอะ อ้าวแล้วม้านายอะ อ๋อ ฉันลืมไว้ที่นั่นอะ เดี๋ยวฉันไปเอาพรุ่งนี้ อ๋อโอเค ฉันไปนอนละ <sighs> ขอฟรี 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 มังกรไฟ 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 เช้าแล้ว มังกรนี่เท่จริงๆลุงครับ ว่า พอดีผมอยากรู้ว่า ดาบนี้คือดาบอะไรเหรอครับ ดาบนี่เหรอ นี่มันดาบแห่งเทพมังกรนี่ฮะลุงจริงดิ ใช่แล้วผู้ไหนที่ได้ครอบครอง ลุงยังยกไม่ได้เลยแล้วทำไมหลานยกได้ โอ้โห หลานแข็งแกร่งมากเลยนะถ้าแต่อันนี้มาอ๋อครับ ลุงมีอะไรจะถามว่ามาครับ เดี๋ยวผมใส่กล่องก่อน เฮ้ยทำไมกล่องมันแปลกๆช่างมันเถอะ อ๋ออันนั้นของเล่นอะลุงทำเป็นคอลเลกชันของเล่น อ๋อครับ คือ มีอะไรเหรอครับลุงคือ ลูกของราชินีอะฉันรู้สึกว่าน่าจะเหมาะสมกับแกนะ ฮะผมยังไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยนะครับ ลองไปดูไหม แบบแจ่มๆเลย จริงเหรอครับ ลองไปแอบดูเดี๋ยวลุงให้บันได ไม่ต้องให้หรอกครับลุงไม่เอา เป็นคนดีสีสองอุ้ยลุงครับผมขอโทษ โอเค ฉันบอกว่าแกจะชอบนะถ้าแกได้เห็น นาง ผมก็ว่าแบบนั้นแหละ เดี๋ยวผม โอเคครับลุงเดี๋ยวผมไปละเดี๋ยวเก็บของใส่ก่อนโอเค ลุงผมไปก่อนนะ โอเคโอเค
นี่นายมีอะไรเหรอ
เปล่าครับ ครับ ไปก่อน ลุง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  ลุงผมนอนก่อนนะบาย เอา
เขามันเป็นไรครับลุง
เขินมั่ง